สวัสดีครับผมกลับมาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าครับกับ เอ็ค อุบลคนก้นครัวครับผม มื้อนี้วันว่างๆครับ ได้รับวัตถุมงคล อีกอย่างหนึ่งมาครับหลังจากที่สั่งจองไว้ ดนแล้วครับมื้อนี้ นี่ครับ เป็นแหวนครับ แหวนเลื่อนสมณศักดิ์ หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนครับ นี่ ได้มาทั้งหมด สิบรุ่นครับที่จองไว้แล้วก็ แบ่งไปให้ลูกค้า ส่วนหนึ่ง แล้วก็เหลืออยู่ สี่รุ่นครับที่เก็บไว้ตอนนี้ พอดีมื้อนี้มีเวลาครับก็เลยว่าสิมา แกะลุ้นเบิ่งความงามของแหวนครับหลังจากที่ ส่ง ให้ลูกค้าได้ร่วมบุญกันไปแล้ว ก่อนหน้านี้ครับ นี่ครับ นี่เป็นแหวนครับ แหวนเลื่อนสมณศักดิ์ หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนครับ นี่เพิ่งของเพิ่งออกมาได้ น่าจะประมาณ จะอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ เป็นรายการลุ้นเนื้อครับ ช่วงนี้ก็ราคากำลังขยับขึ้นครับ จากราคาจอง ช่วงนั้น ช่วงนี้ก็ เปิดแบ่งครับรุ่นละ สามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งครับ ราคาก็ยังพอไปได้ครับ เก็บสะสมไว้ถือว่าเป็นแหวน มีชื่อนามมงคลดีครับแหวนเลื่อนสมณศักดิ์ครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิ มาลองแกะลุ้นเบิ่งจัก หนึ่งรุ่นครับว่า สิโชคดีได้เนื้อหยังครับเพราะว่ารายการลุ้นนี่มี ให้ลุ้นหลายรายการครับหลายเนื้อทั้งลงยาทั้งเนื้อเงินเนื้อทองคำเห็นเพิ่นว่าครับมี อันนี้ก็สำหรับสายลุ้นครับสายลุ้นทุนน้อย นี่ครับสวยงามครับ นี่ก็ เพิ่นกล่องแพ็คมา อย่างดีครับ นี่ซีล เป็นกล่องสี่เหลี่ยม ซีลรุ่นไว้อย่างดีครับปลอดภัยหายห่วงสำหรับการ แกะครับเพราะในตัวซีลเพิ่นที่ มีตาเขียนไว้เลยครับอมูเลตไทย นี่ครับ การันตีได้ครับผม สำหรับงานสวยๆแหวนสมณศักดิ์ครับเดี๋ยวเรามา แกะลุ้นไปพร้อมกันเลยครับ แหวนรุ่นนี้ออกแบบได้ ถือว่าสวยงามครับ ในการออกแบบแหวนรุ่นนี้เป็นแหวนเลื่อนสมณศักดิ์ นี่ นี่ครับ หน้ากล้องก็จะเขียนว่า เลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกโม วัดห้วยด้วน อำเภอหนองบัว จังหวัด นครสวรรค์ครับ นี่รอบกล่อง นี่จะเป็นกล่องสีขาวทรงสี่เหลี่ยมลูกเต๋าครับ นี่เดี๋ยวเรามาเปิดลุ้นพร้อมๆกันเลยครับผม ฟับ อ้าวแหวนหายครับผม นี่ครับ อ่า ที่เห็นเลขอยู่นี่ น่าจะเป็นรายการที่ สี่สิบเอ็ด เบอร์แหวนคือเบอร์หกสิบสองครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นเลยครับว่าจะได้เป็น ลงยาหรืออิหยังครับ ส่วนใบรายการตัวนี้ผมก็ เอาว่างไว้ใส่บุครับ ก็อาจจะ เว้าเนื้อผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยด้วยครับ นี่ ครับ นี่ก็ นี่ครับ แหวนครับ น่าจะเป็น ลงยาม่วงครับ สวยงาม ด้านข้างครับเขียน หลวงพ่อพัฒน์ นี่ครับวัดห้วยด้วนแล้วก็มี เป็นรูปไก่ครับ ส่วนฝั่งทางนี้ ก็จะเป็นฉายาครับ ปุญญกาโม รวยเก้าเก้าครับเป็นรูป พัดยศครับเนี่ย เห็นว่ารูปพัดยศ รายการที่สี่สิบเอ็ด ขนาดเบอร์หกสิบสองครับ เดี๋ยวเรามา เบิ่งว่า โอ้แกะเนี่ยเดี๋ยวผมเอากรรไกรกันครับ นี่ครับ ส่วนเนื้อ น่าจะเป็น ทองเหลืองครับ เนื้อทองเหลืองเดี๋ยวมาเบิ่ง ด้านนี้ครับ เห็นไหมครับ ไต่ทอง เดี๋ยวแป๊บนึงครับเอากล่องก่อนครับ นี่ครับ อืม บ่เห็น สะท้อนครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตส่องกันครับ นี่ครับ ด้านในก็ นี่ครับเลขโค้ด กล่องบ่ชัดจังหน่อยนะครับ เลขโค้ด สามห้าเก้าครับ นี่ครับ บ่มีแสงครับ หมายเลขโค้ด สามห้าเก้า แล้วก็ ด้านบนก็จะเป็นยันแล้วก็เขียนคำว่า พัดไว้ข้างบนครับ นี่ครับเห็นบ่ นี่ครับ เขียนคำว่าพัด แล้วก็เลขโค้ดสามห้าเก้า เป็นแหวนทรงสี่เหลี่ยมครับ สวยงามครับผมถือว่าออกแบบได้สวยงามครับ เบอร์หกสิบสองครับ ประมาณ นี้ครับ กำลังพอดีเลยครับหลวมนิดหน่อย อันนี้แน่นครับ ครับ ขนาดกำลังดีครับ นี่ปุญญกาโม รวยเก้าเก้า แล้วก็มีพัดยศครับ อีกด้านกับเขียนหลวงพ่อพัฒน์ วัดห้วยด้วน แล้วก็เป็นรูปไก่ครับ ด้านหน้าก็ เป็นรูปหลวงปู่ครับ แล้วก็มียันสองข้าง ถือว่า เป็นแหวนที่สวย แกะได้คม รายละเอียดดีครับ สวยงามทีเดียวครับผม สำหรับ คนที่สนใจก็ยังพอมีแบ่งนะครับ สำหรับรายการลุ้นเนื้อ แหวนสมณศักดิ์ นี่ครับ รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนครับ ราคารุ่นละ สามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งครับ สนใจก็แอดไลน์ ไอ ดี ด้านล่างมาได้เลยครับผม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ เอา รายการรุ่น แหวนมาฝากพี่ฝากน้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวก่อนครับผม สวัสดีครับ